ส่งอยู่ในตู้เย็น
ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผม PCY พอนะ
ก็บอกอยู่ในตู้เย็นโถหนึ่ง
วันนี้ผมจะมาให้ดู TikTok ผมนะครับ
หืม เราว่าจะคนอื่นหลอกผิดเบิด
นี่ TikTok ผมก็ชื่อ PCY Porch นะครับ นี่คือคลิปที่ผมลง นี่ครับ
หนีไปหาอยู่น้ำเด็กหน่อยซะมึง
คนติดตามผมก็มีอยู่แค่แปดคน
โอ้เก่ง
นี่คือคลิปทั้งหมด
ยอมรับ
ที่พ่อมีนะครับ เนี่ยหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมไปติดตามผมด้วยนะ สวัสดีครับ